จากหน้าไพ่นะนี่ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะคะ น้ำนะคะกรกฎมีพิจิกนะแล้วก็มีเป็นไฟ เมษสิงห์ธนูเลยนะนี้ไม่มีธาตุ เอ่อลมนะคะไม่มีดาบนะมีแค่ดินน้ำไฟนะแล้วก็เด่นๆก็จะขึ้นมาเลยนะมีเป็น Empress คือวันศุกร์นะแล้วก็มี Strength นะราศีสิงห์มี The Moon ราศีมีน The Lover ราศีเมถุน นะก็เด่นเป็นศุกร์นะมีนเมถุนสิงห์นะแล้วก็มีดินน้ำไฟเท่านั้นนะจากหน้าไพ่นะเจ็ดเหรียญนะตอนนี้เขาน่าจะกำลังพิจารณาที่จะ ไปต่อ นะหรือคิดอยู่ว่าไปแล้วมันจะได้อะไรถ้าในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะใบนี้ถ้าเป็นการเงินคือเทรดหุ้นบิตคอยอะไรพวกนี้คิดรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แสดงว่าเขาคิดอยู่นะว่าการไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะจะจะโอเคไหมจะดีไหมอาจารย์เม้นเป็นไพ่เวรกรรมนะมา เป็นกรรมนะเคยมีกรรมร่วมกันนะมาเจอกันโดยต้องจบตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะ The Lover คือรักทางเลือกนะรักเราสองสามคนหรือเป็นเอ่อคนที่เรียกว่ายังไม่ใช่คู่ตัวจริงนะแต่ว่าเป็นความรู้สึกรักชอบอยู่นะแล้วก็มีความคิดถึงหรือยังไม่ชัดเจนอยู่นะคนนี้นะ แต่ว่าเหมือนเขามีตัวจริงแล้วนะคือ Empress Empress คือเป็นตัวแม่ตัวมัมมาเป็นเบอร์หนึ่ง นั่งในใจอยู่นะมีเกณฑ์สมหวังได้แต่งงานนะถ้าหกไม้นะ แล้วก็แต่ว่ามีความเหมือนห่างไกลกันหรือว่าไม่ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้นะมันมีทั้ง Empress กับ The Lover รักทางเลือกนะไม่รู้ว่าเขาจะเลือกคนไหนนะถ้า Judgment มาขยายตรงนี้นะแปลว่าเขาคิดที่จะ ไปต่อแต่จะต้องจบหรือตัดรักทางเลือกคนนี้นะ เพราะว่า The Lover ไม่ใช่คู่นะแต่จะเป็นคู่อีกแบบนึงคือเป็นอะไรที่เหมือนเป็นทางเลือกอีกทางนึงคือชอบเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะแต่ว่าทำให้เขายังไม่สามารถชัดเจนได้กับทั้งคนนี้แล้วก็คนนี้นะแต่ว่าคนที่เป็น Empress ในใจเขาเนี่ยมีเกณฑ์จะสมหวังชนะมากกว่านะเพราะว่าได้หกไม้นะคะ สาม ถ้วยนะมีเอ่อ มีความรู้สึกพิเศษแบบ friend zone นะมีความ เอ่อพิศวาสอยู่นะแล้วก็มีข่าวดีก็ได้นะคนนี้นะมากกว่าเพื่อนนะแต่ว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์นะเขานั่งมองเหรียญอยู่นะว่าจะเลือกใครนะคิงเหรียญเนี่ยเป็นแนวใช้สมองมากกว่าใจนะสายเปย์ด้วยนะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะอาจจะเลี้ยงหมาอยู่ด้วยก็ได้นะนั่งข้างๆเลยนะก็เพ่งพิจารณาอยู่นะแปดเหรียญนะกับเจ็ดเหรียญลบกันมีหนึ่งเหรียญนะเดี๋ยวจะมีอะไรที่จะต้องเริ่มต้นใหม่นะเขาจะต้องตัดสินใจอยู่แล้วนะเพราะมันมีไพ่จันเน้นคือการจบสิ้นสุดของกรรมนะหรือการต้องตัดสินนะบางอย่างนะ สิบไม้นะมีอะไรที่แบกหนักในความสัมพันธ์หรืองาน สัมภาระเยอะอยู่นะตอนนี้นะถ้าไม่ใช่หนักนะเรื่องการงานคือหนักในความสัมพันธ์นะเพราะว่าจะเห็นว่ามีไพ่ Strength ขึ้นมานะ Strength คือคู่แตกต่างอายุ เชื้อชาติศาสนาห่างกันห้าถึงสิบปีเป็นต่างชาติด้วยก็ได้นะ คือพอ Strength ขึ้นมานี่ไม่ ไม่ง่ายแล้วนะคะเป็นคู่นะ แต่ว่าเป็นคู่ที่ไปแล้วเหนื่อยต้องต้องปรับตัวกันค่อนข้างสูงนะ ผู้หญิงจะค่อนข้างดุดุโหดโหดนิดนึงนะ ก็คนนึงนิ่งแต่คนนึงก็นะ อันนี้ก็เรียกว่าถ้า ตรงนี้นะเขาน่าจะรู้สึกว่าต้องพยายามหนักนะในความสัมพันธ์กับปรับตัวกับคุณนะ อาจจะมีวันใดวันหนึ่งนะคุณอาจจะเลือกโสดหรือเขาเลือกโสดก็ได้นะเพราะว่ามีเก้าเหรียญนะคุณดู independent นะก็คือคุณอาจจะไม่ได้ สนใจในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะเลือก แบบไหนนะแต่ว่าถ้าคุณเป็น Empress เขาได้ในอนาคตมีเกณฑ์สมหวังนะแต่ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่สามารถชัดเจนให้ทั้งคุณและก็ไอ้รักทางเลือกของเขาแล้วก็ถึงต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อนะกับคนไหนนะคนนี้หรือคนนี้นั่นเองนะแต่มีไพ่ Judgment คือไพ่กรรมนะ ตัดสินใจอยู่นะจะต้องจบสักคนหนึ่งนะแปดเหรียญนะเดี๋ยวจะต้องพัฒนาไปต่อกับใครสักคนหนึ่งอาจจะคิดว่าไอ้คนนี้เป็นรักทางเลือกเอาเป็น friend zone แล้วกันคือ friend with benefit นั่นเองนะก็ยังอาจจะต้องเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องหน้าที่การงานการเงินอยู่นะถ้ามีแปดเหรียญนะ แต่ต้องแยกกันให้ได้นะว่าถ้าวันหนึ่งเขามาแต่งงานกับคนนี้คนนี้เขาคงต้องตัดนะที่เขาคิดนะ ส่วนคนนี้นะขึ้นมาเป็นไพ่ในความสัมพันธ์ก็คือเป็นคู่นะกับคนนี้เหมือนกัน แต่ไปด้วยกันแล้วเหนื่อยนะต้องพยายามมากนะซึ่ง อาจจะทำตัวเหมือนโสดนะคุณอาจจะ independent อยู่นะนะตอนนี้นะทำให้เขาอาจจะต้องพยายามเหมือน เอ่อ หนักมากเลยนะในความสัมพันธ์ เพราะว่ามีความแตกต่างกันมากก็ต้องมีการปรับตัวกันไปนะทีนี้ก็มาดูนะว่าไพ่ นะแนะนำใบแรกที่สับออกมาได้นะ forgive and release นะเขาบอก มีการปลดปล่อยแล้วก็มีการยกโทษให้อภัยกันนะ you are stronger when you carry love and forgiveness rather than anger นะเขาบอกว่าคุณจะเข้มแข็งขึ้นนะเมื่อคุณสามารถ เอาความรักแล้วก็การให้อภัยยกโทษนะคะ ดีกว่าการ ยังคงความโกรธไว้นะคะ Gratitude นะนี่เป็นเรื่องของการขอบคุณนะเขาบอก you need to be grateful for the love already present in your life to attract more of it นะเขาบอกคุณควรจะ ที่จะรู้สึกขอบคุณนะในความรักที่ปัจจุบันนะ ที่มันจะสามารถดึงดูดบางอย่างได้นะ ถ้าคุณเห็นคุณค่าของมันนะ มันจะเป็นบทเรียนให้คุณนะ gratitude นะ แล้วก็ true love นะ ครั้งนี้เป็นรักแท้ด้วยนะ This is the romance of a lifetime นะ True and lasting love is here for you นะ ครั้งนี้เป็นรักครั้งสุดท้ายนะ แล้วก็เป็นรักแท้ของคุณด้วย นะคะแต่คุณจะเป็นคนไหนเท่านี้เองนะ ถ้าได้แต่งงานก็ต้องเป็นรักแท้ครั้งสุดท้ายอยู่แล้วนะและเป็นแม่ด้วยนะเนี่ย ก็ action speak louder than word นะ If you want to know what someone is feeling, what what they are doing นะเขาบอกว่าการกระทำนะมัน ดังกว่าคำพูดนะสำคัญกว่าคำพูดนั่นเองนะก็คือถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเอ่อคนไหนที่เขารู้สึกกับคุณนะ ให้คุณคอยดูการกระทำของเขามากกว่าคำพูดนั่นเองนะ They are the one นะคะ นอกจากเป็น true love แล้วนะ ยังเป็น they are the one นะถึงแม้มันจะไม่ขึ้น soulmate ก็ตามนะก็ขึ้นว่าคนนี้เป็นหนึ่งในเนื้อคู่นะ you have already met the romantic partner you seek นั่นเองนะ ก็รวมๆนะเป็นประมาณนี้